ที่มึงจะมากินกูเนี่ย ไอ้หมอผีนี่สั่งมาใช่ไหม
ไม่ได้เขาสั่งมา
อืมกูถึงว่าสิ พวกมึงนี่ เฮ้ย ปล่อยมึงไปดีไหมวะเนี่ย หืม
ปล่อยข้าไปเถอะ
อืม
ข้าไม่ได้ทำอะไรท่านแล้ว
ได้เดี๋ยวกูปล่อยมึง
หรือว่า เราจบสิ้นกัน ปล่อยวางไปซะเถอะ
กูไม่ปล่อยมึงไว้เว้ย
เออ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  เออ เออ
ไอ้ผีโง่
ไหน ไหนแต่ที่ท่านว่า เราจะสัญญากันไว้
ไอ้โง่กูไม่ปล่อยมึงหรอกไอ้ผีโง่
เออ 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 ท่าน ท่าน ท่านลืมสัญญา ที่ เราให้กัน
โชคดีนะไอ้สัตว์
ไว้
อะไร
อาสมเนี่ย เดินทางไปข้างหน้าอีกหน่อยเดียว ถึงอาสมของท่านอาจารย์ของข้าแล้ว
ถึงที่อยู่มันแล้วใช่ไหม
ใช่
อืม เดินไปทางไหนนะ
เดินลงไปทางเหนือข้างล่าง
อ๋อ
เอ้ยปล่อยข้าได้หรือยัง
งั้น มึงนั่งลงก่อนรอก่อนกูจะคุยกับมึงก่อน นั่งลง
มีอะไรต้องคุยกับใครเจ้า
กูบอกให้มึงนั่งลงมึงอยากรอดไหม
อ่า
มันบอกข้างล่างนู่นนะ แต่ผมจะฆ่ามันเลย
ท่านอย่าลืม สัญญาที่เราคุยเอาไว้กันนะ
เออ ขอถามอะไรมึงหน่อย แล้วไอ้วันนั้นที่พวกมึงไปหา ที่มึงจะมากินกูเนี่ย ไอ้หมอผีนี่สั่งมาใช่ไหม
ไม่ได้เขาสั่งมา
อืมกูถึงว่าสิ พวกมึงนี่ เฮ้ย ปล่อยมึงไปดีไหมวะเนี่ย หืม
ปล่อยข้าไปเถอะ
อืม
ข้าไม่ได้ทำอะไรท่านแล้ว
ได้เดี๋ยวกูปล่อยมึง
หรือว่า เราจบสิ้นกัน ปล่อยวางไปซะเถอะ
กูไม่ปล่อยมึงไว้เว้ย
เออเออเออ เออ เออ เออ
ไอ้ผีโง่
ไหน ไหนแต่ที่ท่านว่า เราจะสัญญากันไว้
ไอ้โง่กูไม่ปล่อยมึงหรอกไอ้ผีโง่
เออ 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 ท่าน ท่าน ท่านลืมสัญญา ที่ เราให้กัน
โชคดีนะไอ้สัตว์
ไว้
ทุกคน เรียบร้อยนะ ขอไม่ถ่ายใกล้ๆนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเข้าไป ล่าไอ้หมอผีต่อนะ ผมว่าตอนนี้ฤทธิ์มันยังมีไม่เยอะนะ ผมว่าผมพอจะไอ้นี้ได้อยู่ ผมก็เอามีดแทงหัวใจละมีที่อาจารย์มูเซอร์ลงอาคมให้นะ เดี๋ยวล่างมันเราค่อยมาจัดการนะทุกคนเดี๋ยวเราลงไป ดูก่อนว่ามันอยู่หรือเปล่าในหมอผีตัวนั้น ไปทุกคน ไปทุกคน เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะ ว่ามันอยู่หรือเปล่า เฮ้ยทุกคน เจอไหม เจอมันไหมทุกคน ใช่นะ เหมือนในที่พีเมื่อกี้มันบอกเลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ย แต่ทำอะไรไม่ได้เลยอะทุกคน เอาไงดี มันกำลังทำอะไรไม่รู้ทุกคน แต่ผมว่ามันน่าจะรอไอ้ผีตัวนั้นอยู่นะทุกคน รอดูมันไว้ก่อน โอ้ร่างอาจารย์ดำเลยทุกคนยากเลย เอาไงดีครับ เดี๋ยว อ้อมไปดีกว่าทุกคน เราต้องอ้อมไปอยู่ด้านหลังมันนะ เราจะได้จัดการง่ายๆ ทุกคน มันทำอะไรของมันวะ
ไอ้สองตัวนั้นเนี่ยหายไปไหนวะ
ทุกคน
ไอ้นั่นก็หายไปอีกคนนึงละ แม่งยังไม่กลับมา
มึงไม่ได้เจอพีมแล้ว
นอนกันอยู่วะ เหตุการณ์พวกนี้ไม่น่ามี หรือว่าไอ้ลูกศิษย์มูเซอร์มันเล่นงานมันแล้ววะ อืม นะ
เดี๋ยวรอให้มันเพ้อ ผมจะเข้าไปล็อกมันนะทุกคน ทุกคน ดูเหมือนมันกำลังทำพิธีอะไรสักอย่างนะ เอาไงดีครับ จะเข้าไปไอ้นี่ก็ไม่ได้ แทงก็ไม่ได้นะทุกคนเพราะมันเป็นร่างของ อาจารย์ดำนะ เอาไงดีทุกคน ไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมจะอ้อมไปด้านหลังมันนะ ผมจะไปล็อกคอมัน ทุกคนนี่ผมก็มาคนเดียวด้วยผมไม่รู้ว่าผมจะเอาไงดีแต่ผมก็เอาผ้า ที่เปื้อนประจำเดือนเนี่ยมาด้วยนะ แต่ต้องรอโอกาสผมว่า เดี๋ยวรอดูก่อนนะ ให้มันทำพิธีดีกว่าเดี๋ยวผมคอยไป ตอนนี้มันทำพิธีนะ
ยุ่งเยอะจังวะ
เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะ ทุกคน รอดูมันไปก่อน เฮ้ย
นายท่าน
เฮ้ยทนไอ้เข้มมา
ท่านมาทำอะไรที่เนี่ยนายท่าน
มึงเจอไอ้หมอผีไหมที่มึงไล่ยิงมันอะ
อ๋อข้าจะข้าจำได้อยู่นายท่าน
มึงไปไหนมาวะเนี่ย หามึงตั้งหลายวัน
ข้าไปเที่ยวป่ามา
โอ้กูนึกว่ามึงโดนเพชฌฆาตฆ่าแล้ว
ข้าก็หาท่านไม่เจอเหมือนกัน
เดี๋ยวกู กูมีเรื่องจะถามมึงเฮ้ย
ว่าไงนายท่าน
เดี๋ยวรอบเนี้ย ไหนๆมึงก็มาละ มึงไปช่วยล่อให้หน่อยได้ไหม
อืม
เดี๋ยวต้องจับเป็นด้วยฆ่าไม่ได้
ให้ข้าเดินออกไปหล่อมันเลย
ใช่เดี๋ยว กูจะไปเอาเนี่ยประจำเดือนเนี่ยพาไปครอบหัวมัน
อืม ได้นายท่าน
เดี๋ยวยิงกันให้หน่อยไปล่อมันให้หน่อยได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวข้าจัดการให้นายท่านไม่ต้องห่วง
เออ ได้เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวให้ข้าเตรียม ตัวก่อน เดี๋ยวค่อยออกไปนะเข้ม
ได้ไหมท่าน
รอดูมันสักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้มันไม่เห็นเราหรอก
เรายิงเรายิงมันตรงนี้ไม่ได้แล้วนายท่าน
ใจเย็นยิงมันเดี๋ยวมันก็ไปอะดิ เหมือนรอบที่แล้วอะ
อืม
เดี๋ยวมันรอดได้ รอบเนี้ยต้องจับให้ได้เพราะ ร่างที่มัน เอาไปใช้เนี่ยเป็นของอาจารย์
เป็นคนจัดของท่านใช่ไหม
คาย ใช่ไง
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เอา เดี๋ยวเองรอมันมันน่าจะจำเองได้
เดี๋ยวขาดไปรอด
แต่ จะไม่ให้มันทำอะไรมึงหรอก เดี๋ยวกูจะไปจัดการมัน ไปเว้ย
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้หมอผี
อะไรของมันวะ มันเป็นใครวะ
มึงจับงูไม่ได้เหรอวะฮะ
อ้าวไอ้ห่านี่คนที่ยิงกูนี่วะ
ทำไมอ่ะ อยากจะโดนยิงสักครั้งหนึ่งไหมเราฮะ
มาทำอะไรที่นี่ เฮ้ยไม่อยากตายยังไง
ใครกันแน่ที่ตายมากกว่าวันนี้เฮ้ย
นี่กูไม่ตายหรอก
มึงพูดว่าอะไรนะ เดี๋ยวมึง
ตายหรอก
มึงคิดว่ามึงแน่ขนาดนั้นเลยใช่ไหม
มาสิวะ
อืม เอาไปกิน ฮะ
ไอ้เข้ม
อ้าว
มัน
เฮ้ยไอ้พวกนี้เล่นเล่นเล่นเลี้ยงกู
จำกูได้ไหม
อ้าว
อ้าว
ฮะ
ไหน ไหนบอกว่าไม่กลัวมึงข้าไง
เฮ้ย
เอาสักแม่ดองไหมเอาไหม
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
เข้มใจเย็น
ฮะ
ลุกขึ้น
นายท่านหลบก่อนข้าขอยิงมันนายท่าน ฮะอ้าว
อ้าว
เป็นไงล่ะ ก็บอกแล้วใช่ไหม ให้กันแน่ที่จะตายกัน
ลุก
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยสะใจจริงๆ
กูตามล่ามึงมาหลายวันละ
กูสะใจจริงๆเว้ย
นั่งลง
ไป
เข้มดูมันไว้
บอกไปแล้วไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คน
ใครกันแน่ที่เป็นคนตาย
ดีที่ได้เข้มมาช่วย
มึงคิดผิดแล้วที่มาเล่นผิดคนนะ ไอ้ท่าน
เออ
เราจะเอาไงดีกับมันเนี่ย
เฮ้ย
ฆ่ามันทิ้งเลยจะดีไหม
เฮ้ยใจเย็นไอ้เข้ม ไอ้เข้มใจเย็น
มึงฆ่ากูสิวะ
ฮะ
เข้ม
ฆ่ากูดิ
ไอ้เข้ม
มึงฆ่ากูสิ
ใจเย็นใจเย็น
มึงกวนจริงๆมึงอยากตายใช่ไหมมึงอยากฆ่ากู
มึงฆ่าสิวะ
มันนี่
เฮ้ยเข้มใจเย็น
เออ มันฆ่ามันทิ้งไงท่าน
อย่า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 ปล่อยมันไปก่อน
เออ
ไอ้เข้ม
ตาย ตาย
ไอ้เข้มกูบอกพอก่อน
เออไอ้ท่านทิพข้าทำไม
อย่า
ก็ฆ่ามันให้ตายไปเลย
ร่างนี้ ต่อกลับไปให้ท่านอาจารย์มูเซอร์
ข้าอยากจะฆ่ามันจริงไอ้พวกหมอผีนี่ข้าเกลียดที่สุดแล้ว
ฆ่ากู
เฮ้ย ใจมากมาช่วย
ข้าเกลียดพวกหมอผี
วันนี้แหละ มึงจะต้องตาย บอกเลย
บอกแล้ว เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับไอ้เข้มนี่นะ จบไม่สวยทุกคนหรอก
เฮ้ยใจเว้ย
ขอบคุณนายท่าน
เออ
นายท่าน
ฮะ
ท่านลืมอะไรหนึ่งอย่างหรือไม่
เฮ้ยไม่ลืมไม่ลืม
บุหรี่นายท่าน
เฮ้ยมีอยู่แล้ว
อย่านะอย่า
เฮ้ยเดี๋ยว เราค่อยว่ากัน
อย่าได้คิดตุกติก โอเคนายท่าน
มึงนี่ มันน่าจะไม่มีฤทธิ์หายตัวได้แล้วแหละมันโดนผ้า
คงไม่มีแล้วแหละ
ผ้า
โดนของต่ำๆเข้าไปนี่ ถึงกับแย่ทุกรายเลย
โอ้โหถ้าวันนั้นนี่โดนตั้งแต่แรกนี่
รู้เรื่องไปแล้วนายท่าน
น่าจะ เออ
อัดหัวมันอีกเม็ดหนึ่งดีไหมนายท่าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น ร่างนี้ ก็กลับไปก่อน
ท่านเอากลับไปท่านก็ได้แค่ล่าง ส่วนท่านอาจารย์ดำของท่านนะ ก็คงตายไปแล้วแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวรอดูก่อนช่วยได้ยังไงไม่ได้แต่
ท่านจะเอาล่างไปมันเพื่ออะไร
พอเอาล่างไป แต่ต้องจับขังมันไว้ก่อนแต่มันไม่มีฤทธิ์ไปไหนได้แล้วแหละมันโดนของตั้มขนาดนี้
มันจะไปไหนได้อีกอะนายท่าน ต้นขาเล่นงานในขนาดเนี้ย ยิ่งสน่วมเลย หมอผีกระจอกกระจอก
เอามันมัดไว้ตรงนี้แหละมึงลุกมาเข้ม ยิวมันทางนู้น เดี๋ยวมันมัดไว้
ไม่
มัดไว้ตรงนี้แหละ หักหมามันมา
ของของมันเองนี่แหละที่ต้องโดนขังของมันเอง กรรมไหนใครก่อคนนั้นต้องรับรับกรรมเลยตัวเองจำเอาไว้ จำใส่หัวมึงให้ขึ้นใจเลยนะ
เข้มออกไปก่อนขอทำพิธีก่อน
นายท่านจะทำพิธีใช่ไหม
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้ท่านเอามันไปไว้ไหนอ่ะ
ขังไปไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวคอยเอาตัวมันไปเฮ้ยเข้มมานั่งก่อนนี่ โอ้โหขอบใจมาก
ให้ท่าน เอามา
ทุกคนดูมันนะครับ
เอามาเร็วเร็วเร็วนายท่านไม่ต้องพูดมาก
อ่ะ
โอ้ย ตาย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 บุหรี่อีกแล้วได้ดูด หิวเหลือเกินหิวเหลือเกิน
โอ้โห มึงจะเอาสักขนาดไหนวะ
ไม่ได้ดูด
ฮะ มึงนี่ห่วงดูชิบหายเลย
ก็ข้าไม่ได้ดูดหลายวันไงนายท่าน ขอดูก่อนนะ โอ้ยหิวเหลือเกินหิวหิวหิว
มีเรื่องจะถามมึงด้วย
ท่านจะทำอะไรนะนายท่าน
เอ้ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ทุกคน โชคดีมากเลยนะครับที่ได้ไอ้เข้มเนี่ยมาช่วยทันนะทุกคน คือผมก็ตกใจเลยผมคิดว่าใครมาตบหลังผมนะ สุดท้ายเป็นไอ้เข้มนะทุกคน
ข้าได้ยินเสียงดังอะไรก็ไม่รู้โวกเวกไวไว ข้าก็เลยมาด้วยมาดู
แล้วมึงตัดผมใหม่แล้วเนี่ย
ตัดให้มันสั้นลงเฉยๆเอานี่ตัดออก
อ๋อ อ๋อ
มันยาวลุงลางเกินไป
อืม ทุกคน โอ้โชคดีมาก ก็ผมขังมันไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะพาอาจารย์มูเซอร์เนี่ย มาเอาตัวมันไปเพื่อทำพิธีนะทุกคน ก็คลิปนี้อาจจะจบเพียงเท่านี้ก่อนนะกลัวคลิปมันจะยาวเกินนะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าฝากกดติดตามด้วยนะผมจะ มีเรื่องจะถามไอ้เข้มนะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะ เฮ้ยเข้ม
ว่าไงนะท่าน
เป็นไงสบายดีป่ะ
เหมือนเดิมนี่แหละ
เออ
ไงสบายแล้วเป็นให้เป็นยังไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ท่านก็ถามแปลกๆ
มีเรื่องจะถามมึง ไปทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ไป